สวัสดีค่ะ วันนี้ มาที่ชายหาดสวนสนจะมาเดินออกกำลังกาย พอดีเห็น ชาวบ้านเขาทำอะไรกัน ลากอะไรกัน เหมือนเป็นอวนหรืออะไรสักอย่างเรียกไม่ถูก เมื่อกี้ไปสอบถามเขาบอกว่าเขา มาหาเคย ไปทำกะปิ เคยทำกะปิ ชาวประมงพื้นบ้านที่อยู่ละแวกนี้ค่ะ มาลากอวนกันแสดงว่าจุดนี้ต้องมีเคยเยอะ น้ำก็ลงเยอะนะเนี่ย ปกติแล้วจะขึ้นไปตรงนู้นถึงนู่นเลยจนแทบจะไม่มีทางหาดให้เดินแล้วแต่วันนี้หาดกว้างมากเพราะว่าน้ำลงไปเยอะ มีหลายครอบครัวเหมือนกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาบนหาดกัน อะไรลูกฮะ อะไรของเอง ฮะเองก็มาหาเคยกับเขาเหรอ ฮะสีนี่มันสีขาวหรือมันสีอะไรของเองเนี่ยฮะ ทำเหมือนรู้จักกัน <laughs> ได้เคยไปทำกะปิเจ้านี้ทำเก็บอวนแล้วเหมือนจะกลับแล้ว หลายสิบเจ้าเหมือนกันนะเนี่ย อู้อยากดูเจ้านู้นมันลากเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นมา ลาก ไม่รู้เขาเรียกอวนหรือเรียกอะไร บางทีก็ติดปลาตัวใหญ่มาด้วย เคยเอาใครตัวเล็กๆฝอยๆเหมือนกุ้งแดงๆอะค่ะเอาไปทำกะปิ เขาเรียกเคย เอาไปทำกะปิกันตำกะปิ โอ้เขามากันเยอะนะ มาล่ากันเช้าๆรอดูเจ๊คนนั้นสิน่ะกำลังแบกขึ้นมา เนี่ยเหรอเคยเหรอ โอ้หน่วยเห็นกำลังแบกขึ้นมามันก็ ประมาณหนึ่งถ้วยแกงใหญ่ๆ เดี๋ยวเขาไปตำกะปิ คอยดูสิ ก็เป็นวิถีชีวิต ของชาวประมงเนาะ ตื่นเช้าๆ โอ้โหเจ๊คนนี้นั่นมันเคยทั้งหมดเลยหรือว่าอะไร ลูกเล็กเด็กแดงก็มานอนเล่นกัน เกิดมากับทะเลเป็นลูกทะเล โอ้โห เจ๊ นี่เคยหมดเลยเหรอ นี่เคยเหรอไหนไหนหันมาดูหน่อยสิโอ้โห เยอะจัง โอ้เจ้านี้ได้ติดมาเยอะเลย ลากนานไหมคะเนี่ย ใช้เวลาลากนานไหม
นะค่ะ ใส่ฟันเลยอ่ะสวยด้วย
โอ้ สวยใหญ่เยอะได้เยอะ
แต่ว่าเก็บผ่าเผยมันออกอ่ะ
โอ้ มากมายเลย แบกมาแบบว่าตุงมาเลย ไปทำกะปิใช่ไหม
เฮ้ยมันอยู่ในผายนะ แล้วเราเก็บออก
<laughs> มันอยู่ใน
ลูกบอกโอ้เต็มผา
นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชม
ไหนมึงเดินอ่ะนะ เลย
ตัว
ไม่เข้าผ่า
ฝอยๆตัวฝอยๆเห็นไหมคะ
ก็นี่ก็แมนอยู่เคย
ได้เยอะเลยพอแล้วเหรอจะกลับแล้วเหรอ
ไม่มีก็ไปต่อ
<laughs> อ๋อพอใจแล้วกลับแล้ว <laughs> พอใจแล้วกลับแล้ว <laughs> ชาวบ้านแถวนี้ก็จะใช้ รถซาเล้งแบบนี้นะคะแถวระยองเขาจะใช้รถซาเล้งกันสามล้อมาต่อพ่วงข้าง ต่อพ่วงข้างเก็บขี้ยางบ้างใช้ประโยชน์อย่างอื่นบ้าง วันนี้น้ำลงเยอะมีหาดเวิ้งว้างกว้างใหญ่ ตายแล้วโอ้โหเจ๊คนเมื่อกี้ได้ประมาณสักหนึ่งกระแป๋งอ่ะหนึ่งกระแป๋งใหญ่ๆอ่ะ พอใจเลยนะคงจะลากอยู่นานแล้วนะ นู่นค่ะ เจ้านู้นก็กำลังเก็บกันอยู่ หาดเวิ้งว้างเวิ้งว้าง กลับกันแล้วเขาคงจะมาแต่เช้าแล้วแหละ โอ้ยหลายสิบเจ้าเหมือนกันนะ หลายสิบเจ้าเหมือนกันนะที่เขามาหากันเนี่ย ย้ายจุดไปเรื่อยๆย้ายไปจุดไปตรงโน้น ลูกเล็กเด็กแดงก็มาเล่นน้ำ เช้าเช้าขึ้นไม่แรง ปูอะไรนะตัวเล็กๆมันวิ่งลงรูเนี่ย ทางนู้นก็หาเยอะเลยค่ะ หากันเยอะเลย หลายสิบเจ้า เขารู้เนาะ ว่าช่วงไหนจะได้เคย ช่วงนี้น่าจะเป็นข้างแรมน้ำลงถ้าช่วงข้างขึ้นน้ำจะขึ้นสูงไปถึงนู่น โอเคค่ะคลิปนี้จบแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ